สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเราสองคนกับรายการบางกอกรีวิวนะคะ
รีวิวค่ะ ค่ะ กระต่ายค่ะ
เบลค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะ ก็พาท่านผู้ชมนะคะ มาชมบ้านแฝดค่ะ สไตล์บ้านเดี่ยวค่ะตรงนี้
อ่าโอเค ซึ่งโครงการนี้นะคะอยากจะบอกว่าอยากแนะนำมากๆหนึ่งคือดีเรื่องของทำเลค่ะสองคือดีเรื่องของราคานะคะอ่าแต่ว่าโครงการนี้นะคะจะเป็นโครงการอะไรนั้นนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ไปกันเลย ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะพวกเรานะคะสองคนอยู่กันที่โครงการ Perfect Park บางบัวทองค่ะ
อ่า
หลังนี้นะคะมากับพื้นที่ดิน สามสิบหกจุดเจ็ด ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถค่ะ
โอ้โห คือได้เป็นบ้านแฝดที่ได้ถึงสองจอดรถเลยใช่ไหมคะพี่ต่ายอ่าเดี๋ยว
อ่าใช่ค่ะซึ่งในส่วนแรกตรงนี้เนี่ยค่ะ สองจอดก็คือหน้ากว้างเนาะ
อ่าแล้วก็คือจอดรถในบ้านได้ถึงสองคันเลย
คือ
เป็นที่จอดเป็นจอดแบบในที่ร่มด้วยเนอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ตรงนี้
ตรงนี้เบลรู้สึกว่ามันมันกว้างมากเลยนะพี่ต่ายเนาะคือบางทีถ้าหากว่าท่านผู้ชมบ้านไหนนะคะ ที่มีส่วนของรถกระบะ
อ่า Fortuner หลังคันใหญ่เนาะ
อ่าหรือว่ารถ ใช่ค่ะตรงนี้ก็คือสามารถจอดได้แบบสบายๆเลยอ่า
ใช่ได้เลยค่ะ หลังคาก็ทำให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ แล้วก็ได้จอดรถในที่ร่มเนาะอ่าตรงนี้เราปูเป็นพื้นทรายล้างให้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือแข็งแรงแน่นอน
ใช่ค่ะ
คงทนแน่นอนนะคะแล้วก็
ค่ะซึ่งแบบสวยงามมาก คือสีของทรายล้างเนี่ยเลือกสีแบบโทนสว่างนะ
ใช่ค่ะ
ตัดกับสีบ้านตรงเสาตรงนี้ออกอมฟ้า
อ่า
ซึ่งมีความเข้ากันมาก
ใช่ คือรับกันเนาะสีรับกัน
เนาะ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะทรายล้างเนี่ยคือกันลื่นได้ดีอ่าดูแลทำความสะอาดง่าย
ใช่ค่ะ อ่าเนี่ย อย่างน้องเบลชอบล้างรถเองนะ
ใช่ค่ะ ชอบแบบว่าล้างรถเองเลย
ก็ <laughs> แล้วก็เต้นอยู่บนรถด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่าไม่ใช่นะคะไม่ใช่
<laughs> อ่า
เรากำลังรีวิวบ้านอยู่ค่ะ
หยอกหยอกหยอกโอเค
แต่คลิปหน้าจะรีวิวล้างรถได้ เดี๋ยวเรียนเชิญ เรียนเชิญได้นะคะ
อ่า request ได้นะคะอ่า
อ่าค่ะ
อ่ะกลับมาที่บ้านค่ะ
ค่ะ แล้วก็ด้วยกับหลังคา อ่า หลังคาตรงนี้ก็คือทำเป็นสีฟ้าออกโทนส้มเนาะซึ่งกลางคืนน่ะเวลาขับรถกลับมาเข้ามาหน้าบ้านเราอะค่ะ
ใช่ ค่ะ
คือรู้สึกแบบมันเย็นเบาสบายตาอบอุ่นมากๆเลย
อ่า ใช่ค่ะอ่าเดี๋ยวเราถัดมาตรงนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะ อ่า
ตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่สวน คือบางท่านเอ๊ะคิดเป็นบ้านแฝดมีพื้นที่สีเขียวหรือเปล่าของบางกอก
อื นึกว่าจะเป็นแบบหลังเล็กๆอะไรอย่างนี้
อ่า ตรงนี้ค่ะมีพื้นที่สวนขนาดใหญ่นะคะตรงนี้เดี๋ยวหลังโอเราปูหญ้าให้
ค่ะ
พอปูหญ้าแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
มีจัดสวนหน่อย ปลูกต้นไม้นิดหน่อย ตรงนี้บรรยากาศก็จะให้ความร่มรื่นนะคะ แล้วก็แบบให้ความแบบสบสบายเนาะอ่าบางทีแบบอยากจะเอามานั่งริมเฉลียงหน้าบ้านนะคะดูต้นไม้อะไรก็ได้
อ่า ใช่ จะบอกอยู่คือว่าตรงพื้นที่เฉลียงหน้าบ้านนะคือกว้างมากนะน้องเบลก็คือ
กว้างนะนี่ยืนสองคนแบบได้เลย
นั่ง ใช่หลวมๆคือนั่งเล่นตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะวางโต๊ะม้าหินด้านนี้ก็ได้คือพื้นที่ตรงสวนเนี่ยคือกว้างแบบ สองจุดห้า เมตรยังได้เลยนะคะตรงนี้
นึกถึงอะไรรู้ไหม
อ่า
นึกถึงว่าอยากจะแบบพาเพื่อนมานั่งกินหมูกระทะตอนเย็นอ่าตรงนี้ก็คือจัดเป็นพื้นที่หินนะคะ
อืมดีเลย
แบบโต๊ะม้าหินก็ได้ ทำโต๊ะบาร์บีคิวก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ หน้าบ้านทิศเหนือ ซึ่งไม่โดนแดด
อ่า
มีแดดพอรำไรนะคะ ให้แบบว่าได้แบบเอ่อแบบปลูกต้นไม้อะไรบ้างก็ก็ยังโอเคเนาะอ่าไม่ร้อนเกินไปค่ะ
ค่ะ ใช่คือจะบอกว่าร่มมากเนาะคือตอนเนี้ยเพิ่งจะแบบบ่ายโมง คือความจริงอากาศบ่ายๆคือมันจะร้อน
ร้อนอยู่แล้วเนาะอ่า
ใช่ แต่คือเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็คือแบบร่มรื่นมากๆเลยค่ะ
ร่มอ่า ยิ่งปลูกต้นไม้นะก็คือคือยิ่งบ้านยิ่งดูร่มไปใหญ่เลยนะพี่ต่ายเนาะอ่าโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ อยากดูข้างในแล้วอะน้องเบล
งั้นเดี๋ยวเราไปชมภายในบ้านกันค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ภายในตัวบ้านกันแล้วค่ะพี่ต่ายอ่าอันนี้คือโถงส่วนของห้องนั่งเล่นเนาะ
ใช่ค่ะ อืม
ซึ่งเอ่อเข้ามาในตัวบ้านเนี่ยความรู้สึกแรกก็คือรู้สึกว่ามันกว้าง
ใช่
อ่ากว้างแล้วก็โปร่งอ่า
โปร่งโล่งใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้นะคะพื้นที่ตรงนี้ค่ะมีขนาดประมาณ ยี่สิบหก ตารางเมตรพี่ต่ายซึ่งกว้างมากๆเลยนะถ้าเทียบกับบ้านแฝดจริงๆอ่าแล้ว
อืม ใช่ อ่าคืออารมณ์มันดูเหมือนแบบเป็นบ้านเดี่ยวนะตรงนี้
คือจะบอกว่าเหมือนบ้านเดี่ยวเลยก็ได้แค่แค่เป็นพื้นที่ดินบ้านแฝดอ่าแล้วก็ที่สำคัญค่ะกระจกเนี่ยมีรอบด้าน
อ่า อ่าใช่ค่ะ ใช่บานใหญ่ก็ยิ่งทำให้ตัวภายในบ้านเนี่ยยิ่งโปร่งยิ่งโล่งมากขึ้นด้วยนะคะตรงนี้อ่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็แบบความรู้สึกก็คือเหมือนมีกระจกมีอันนี้เป็นกระจกสีเขียวตัดแสงซึ่งข้อดีก็คือเรื่องของเอ่อเขาจะช่วยกรองรังสียู
อ่า อ่ากันความร้อนใช่ไหมคะ
วี อ่า กันความร้อนเข้ามาภายในบ้านนะคะช่วยถนอมเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านเราเนาะอ่า
อ่าใช่ค่ะแล้วก็โทนสีบ้านอ่ะคือจะบอกว่าคิดว่าตอนแรกนึกว่าสีขาวนะแต่ความจริงไม่ใช่นะถ้าเกิดสีขาวอ่ะถ้าสีขาวมากเกินไปเนี่ยมันจะเหมือนแบบสะท้อนสะท้อนแสงสะดุดตาเนาะ
ขอดูใกล้ๆอ่า ใส่อ่า ใช่ค่ะ
แต่นี่ก็คือออกแนวสีขาวแบบเทาๆเนาะ
ตุ่นตุ่นนิดนึงเนาะคือจะไม่ขาวเกินไปแล้วก็แบบว่าไม่ไม่เทาจนบ้านอึมครึมอันนี้ก็คือแบบเป็นโทน่ที่แบบว่าเราคิดมาแล้วแหละ
อ่า ค่ะ อ่าใช
สีนี้กำลังดีแบบทำให้ตัวบ้านดูโปร่ง
ใช่คือมองแล้วมันเย็นสบายตาดูอบอุ่นมากๆเลย
ใช่ค่ะ
เนาะ ค่ะตรงนี้ แล้วในพื้นที่ของตรงเนี้ยคืออย่างฝ้าเนาะก็คือมีความสูงแบบเหมือนสูงพิเศษเนาะ
ใช่ก็คือแบบว่าเข้ามาแล้วไม่ได้รู้สึกอึดอัด
อ่าดูโล่ง
อ่ะแล้วก็ ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือเรามีไฟให้นะคะทำเป็นไฟดาวไลท์เรียบร้อยแล้วอ่า
อ่าใช่ค่ะ
ถัดมานะคะเรามาอยู่กันที่ห้องน้ำชั้นหนึ่งค่ะพี่ต่ายอ่าซึ่งห้องน้ำเนี่ยมีขนาดกว้างเหมือนกัน
อืมค่ะ ใช่กว้างมากแล้วก็แบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะตรงนี้
อ่า ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเราห้องน้ำชั้นหนึ่งเนี่ยคือมีส่วนของ
อืม
shower ให้ด้วยอ่า
ใช่ นี่ค่ะตรงนี้คือแบบว่าติดตั้งไว้ให้แล้วคือนอกจากมี shower เนี่ยก็คือมีอ่าจุดเครื่องจำกับทำน้ำอุ่นเนาะตรงนี้
ทำน้ำอุ่น อ่า ตรงนี้เรากั้นโซนเปียกโซนแห้งอย่างที่พี่ต่ายบอกอันนี้ถ้าหากว่าใช้ห้องน้ำล่างแล้วก็ใช้เป็นรางผ้าม่านก็ได้
ค่ะ อ่า
อ่าเวลาแบบว่าอาบน้ำหรือเข้าห้องน้ำมันจะได้แบบว่าไม่ไม่เลอะเทอะเนอะแล้วก็ที่สำคัญค่ะเราเปลี่ยนเรื่องของชุดสุขภัณฑ์ต่างๆให้แล้วค่ะเป็นของ
อ่ะ ใช่ค่ะ
American Standard นะคะไม่ว่าจะเป็นโถสุขภัณฑ์ค่ะหรือว่าเป็นอ่างล้างหน้านะคะ
ค่ะแล้วก็ตรงนี้อยากให้แอบสังเกตนิดนึงที่พื้นโทนสีเนาะเป็นสีเทาเอ่อโทนสีของกระเบื้องเนาะอย่างพื้นเป็นสีเทาผนังเป็นสีขาวตรงนี้เป็นสีออกแบบสีน้ำตาล
อ่ะ ค่ะ ใช่อ่ะคือดูถ้าจับสัมผัสจริงๆ
ความจริง อ่ะ
คือดูแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแบ่งแบ่งเอ่อดีไซน์ออกมาเนอะทำให้แบบว่าดูมี layer เนอะแล้วก็ดูแบบว่าน่าใช้งานมากๆคือไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าอึดอัดเกินไปค่ะ
อ่า ใช่คือแค่จะบอกว่าคือสามสีเนี้ยมันแตกต่างกันนะ
ค่ะ
อย่างพื้นเนี่ยที่เท้าเรากำลังสัมผัสอันเนี้ยค่ะคือเป็นกระเบื้องกันลื่นเหมาะกับการแบบใช้ในการอาบน้ำนะคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะเผื่อบางทีมีลูกเล็กเนาะหรือว่ามีผู้ใหญ่ที่ต้องใช้ห้องน้ำข้างล่างนะคะซึ่งตรงนี้สบายใจหายห่วงได้เลยนะคะว่าแบบเราคิดมาให้แล้วเนอะว่าห้องน้ำเนี่ยพื้นระดับพื้นควรจะใช้แบบไหนนะคะหรือว่าเป็นผนัง
อืม ค่ะ ค่ะ อ่าได้เลย อ่า
ให้แบบเป็นลายแบบไหนให้เรื่องของความสวยงามด้วยเนาะอ่า
ใช่ ใช่ค่ะห้องน้ำยังหรูเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะอยากได้แล้วนะ <laughs> ถัดมานะคะในส่วนของห้องครัวนะคะอ่าตรงนี้เราก็ทำเป็นส่วนของเคาน์เตอร์ครัวให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ต่าย
อ่า ค่ะน้องเบล หุยดีไซน์สวยมากเนาะ
ใช่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่วางเตาแก๊สนะคะซึ่งตรงนี้เลยเราติดตั้งจุดที่แบบว่าจะวางติดตั้งฮูดอ่า
อืม ติดตั้งฮูดอ่า
ถัดมาด้านหลังเบลนะคะก็จะมีจุดของซิงค์ล้างจานนะคะอ่าตรงนี้ก็คือสามารถใช้งานได้เลยคือพร้อมใช้งานเลย
ค่ะ อ่าอันนี้คือแบบทำให้ใหม่ด้วย
เราทำให้เรียบร้อยแล้วค่ะอ่า
โหสวยมากเลยค่ะตรงนี้
ดีไซน์กระเบื้องอะไรก็ดูแบบว่าดูมีลวดลายเนาะแล้วก็แบบว่า
เนาะอ่ะดูสวยหรูมาก
ใช่แล้วก็ตรงผนังตรงนี้ค่ะเช่นเคยบางกอกเนี่ยจะคิดมาให้ก็คือเราก็จะปูกระเบื้องไปจนถึงส่วนของผนังนะคะเพื่อให้การทำความสะอาดในส่วนของห้องครัวเนี่ยสามารถดูแลทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะแล้วในห้องครัวสิ่งที่ชอบก็คือประตูบานนี้
อ่ะทำเป็นบานสไลด์หนึ่งคือประหยัดพื้นที่
ใช่ อ่าใช่ค่ะตรงนี้
อ่า สองก็คือกันกลิ่นต่างๆนะคะที่เราจะทำในส่วนของห้องครัวเนี่ย
อืม
กลิ่นลอยออกไปข้างนอกเนาะอันนี้เราก็คือติดตั้งประตูบานเลื่อนมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของซักล้าง
ใช่ค่ะพี่ต่ายคือเห็นแล้วคือกว้างมาก
อืม ใช่ คือกว้างแบบอ่ะน้องเบลกลางมือแบบได้อ่ะสองคนได้ตรงนี้
อ่ะคือกว้างขวางมากจริงๆแล้วก็ตรงนี้เราเอ่อเทคอนกรีตให้แล้วเรียบร้อยนะคะดูแลทำความสะอาดง่าย
อ่าใช่ ส่วนของตรงนี้คือแบบเหมาะมากนะ อาจจะแบบตากผ้าก็ได้นะคะ
ใช่ อ่ะ
ตรงนี้
แล้วก็ตรงนี้เราติดตั้งปั๊มน้ำกระถางสำรองน้ำให้แล้วเรียบร้อยนะคะจะอยู่ในเซตเดียวกันเลยซึ่งทำให้ประหยัดพื้นที่ได้มากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ อ่าค่ะ แล้วมุมทางด้านนี้นะคะ ก็คือแบบจะเป็นสวนสีเขียวนะคะ
ใช่นี่ถ้าปูหญ้าก็คือแบบว่าชุ่มชื้นดูแบบว่าน่านั่งแบบบ้านเย็นเลยนะพี่ต่ายอ่า
อ่าใช่ค่ะ คือความรู้สึกอะคือบ้านเดี่ยวชัดๆอะ
ใช่คือมันเป็นบ้านแฝดฟังก์ชันบ้านเดี่ยวคือเผลอๆนะคะพื้นที่ใช้สอยเยอะกว่าแบบตัวบ้านเดี่ยวอีกเนาะอ่า
อืม บ้านเดี่ยวทั่วๆไปอีกใช่ค่ะ แล้วก็แบบมาในราคาแค่อารมณ์เหมือนแบบถ้าเทียบมือหนึ่งเนาะก็มาในราคาแค่แบบทาวน์เฮาส์ห้องห้องมุมเอง
ถ้าหากว่าดูบ้านมือหนึ่งก็คือว่าได้แบบว่าเป็นทาวน์ทาวน์เฮาส์หลังมุมอะไรอย่างงี้อ่าแต่ว่าของบางกอกเนี่ยได้เป็นบ้านแฝดไซส์ใหญ่เลยค่ะ
อืม อ่า ใช่ค่ะตรงนี้ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนค่ะโอ้โห
อ่าอันนี้คือห้องนอนห้องนอนใหญ่เนอะห้องนอน
ใช่
master นะคะ
อ่า
ซึ่งห้องนอนตรงนี้จะมีขนาดอยู่ประมาณยี่สิบตารางเมตรค่ะพี่ต่าย
โหซึ่งต้องบอกว่าคือใหญ่กว้างมากอ่า
ใหญ่เนาะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะก็คืออยู่ในส่วนของฝั่งหน้าบ้านเลยแล้วก็ห้องเนี่ยกว้างขนาดแบบว่าขนาดเท่าตัวบ้านเลยค่ะพี่ต่าย
ใช่ค่ะ คือห้องนี้นะจะบอกว่าวางเตียง king size คือสองเตียงก็ยังวางได้เลยอ่าใช่ค่ะ
ได้ใช่ ค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือมีหน้าต่างรอบด้านเนาะอ่า
ใช คือห้องนอนเนี่ยคืออยู่ทางหน้าบ้านหน้าบ้านเราหันหน้าทิศเหนือคือห้องนอนนี่คือแบบเย็นสบาย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็คือเนี่ยเช้าสายบ่ายเนี่ยก็คือไม่โดนแดดเลยอ่าบางท่านก็แบบ
อ่าใช่ค่ะนี่รู้สึกแบบไม่อบไม่อ้าวเลยนะ
ใช่ค่ะอ่าตรงนี้กว้างมากจริงๆแล้วก็ตัวพื้นนะคะเราก็ปูเป็นพื้นลามิเนตให้ใหม่ค่ะส่วนฝ้านะคะเราก็ทำเป็นฝ้าเรียบนะคะแล้วก็ทำเป็นไฟดาวไลท์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
อืม ใช่ค่ะมันรู้สึกเหมือนแบบเย็นสบายโปร่งโล่งเนาะ
ชชอบมากเลยนะคือตัวบ้านมันดูกว้างแล้วแบบมันใช้สอยมันแบ่งสัดส่วนอะแล้วเบลชอบตรงที่ว่าตัวพื้นอะปูเป็นลามิเนตสีเข้ม
อืม ค่ะ อ่า
แต่ตัวผนังเนี่ยเราเป็นสีเทาอ่อนอ่ามันก็จะดูแบบแบ่งแบ่งเป็นแบบแบ่งฟังก์ชันกันอะอันนี้คือส่วนพื้นแล้วก็นี้ก็คือเป็นผนังเนอะแล้วก็อยากจะตกแต่งหรือดีไซน์อะไรเนี่ยคือพื้นที่กว้างขวางนะคะสามารถตกแต่งห้องของเราแบบตามตามความชอบได้เลยค่ะ
อืม อืม อ่าใช่ค่ะแล้วก็คือมาในส่วนตรงนี้เขาก็จะมีประตูลิงก์นะ
อ่าเป็นแบบ
ไปกับตรงห้องน้ำด้วยก็อารมณ์เหมือนแบบมีห้องน้ำภาย
connect กัน ในตัวเนาะอ่าใช่ค่ะคือกว้างขวางมาก
ในในตัว
คือเตียงวางฝั่งนี้ฝั่งนี้คุณผู้หญิงไง
อ่า
มีเสื้อผ้าเยอะคุณผู้ชายเนี่ยมีเสื้อผ้าแค่นิดเดียวก็พอค่ะอ่าฝั่งนี้นะคะแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับห้องน้ำเนอะเราสามารถทำเป็น
อืม ค่ะ
walk-in closet ได้
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือชอบมากเลยรู้ไหมฝั่งตรงเนี้ยฝั่งหน้าบ้านเราค่ะมันมันชนกับตัวหน้าต่างพอดีคุณผู้หญิงเนี่ยชอบแต่งหน้าใช่ไหมรักสวยรักงามนะคะก็สามารถวางโต๊ะเครื่องแป้งนะคะฝั่งนี้ได้เลยทำให้ได้รับแสงธรรมชาติอ่า
ค่ะ อ่า อ่าใช่คือแบบดีเลยนะรับแสงธรรมชาติอะเพราะว่าวันนั้นพี่เคยปัดแก้ม
เป็นไง
โอ้โหแดงแบบแบบแดงจนแบบทักอะ
ปัดในที่มืดเหรอ
ใช่คือเข้มมากอะคือไอ้เราคิดว่าเอออมชมพูแต่ที่ไหนได้แบบ
คือแดงมากใช่ไหม
แดงเป็นลูกมะเขือเทศเลยวันนั้น
นี่แหละข้อจำกัดของของการที่แบบว่าถ้าหากว่าวางมุมโต๊ะเครื่องแป้งผิดที่นะคะอ่าแบบคุณผู้หญิงเนาะอ่าบางทีก็ต้องการแสงธรรมชาติช่วยแบบว่าต่กแต่งแต่งตัวอะไรนะคะ
อืม ค่ะ ใช อืมจะได้สวยแบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะตรงนี้เออเราเราโอเคปะไปอีกห้องหนึ่งกันดีกว่า
แบบเราๆเนาะ <laughs> ค่ะ
ค่ะถัดมานะคะตรงนี้นะคะก็เป็นห้องนอนที่สองค่ะซึ่งมีขนาดใหญ่มากค่ะกว้างถึงสิบตารางเมตรเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าสามารถวางเตียง king size นะคะหรือว่าอาจจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะ
ใช่ค่ะหรือว่าห้องนอนที่สามนะคะก็คือเป็นห้องนอนนะคะอันนี้อยู่ใกล้ๆกันนะคะอยู่ที่ขนาดแปดตารางเมตรค่ะจริงๆก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเนอะถ้าอยู่กันไม่เยอะก็แบ่งห้องใดห้องหนึ่งนะคะเป็นส่วนห้องแต่งตัวไปได้ก็ได้เลยหรือว่าอยู่กันไม่เยอะเนี่ยก็จะแบ่งห้องนึงเป็นห้องทำงานก็ได้อ่า
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อ่าใช่ซึ่งไซส์ห้องความจริงแล้วก็คือขนาดมันไม่ได้แตกต่างกันคือใหญ่ทั้งคู่เนาะ
ใช่ค่ะ อ่าแล้วก็ ตรงนี้นะคะถ้าหากว่าสมมติเป็นพี่ต่ายพี่ต่ายอยากจะดีไซน์ห้องยังไง
อ่า อ๋ออย่างห้องเนี้ยพี่อยากทำเป็นห้องทำงานเพราะว่าตอนเนี้ยก็
อ่า
work from home เนาะตรงเนี้ยคือทำเป็นห้องทำงานคือได้สบายเลยเพราะว่าตัวห้องเนี่ยหันหน้าทิศใต้เนาะก็จะเย็นร่มรื่นด้วยค่ะน้องเบล
อ่า ใช่ค่ะพูดถึงเราเดินกันมาสักพักพี่ต่ายอยากจะพูดถึงเรื่องลามิเนตนิดนึงอันนี้คือเราเดินมาปุ๊บคือรู้สึกไหมว่าแบบมันไม่ได้เย็นแบบเท้าไม่ได้เย็นอะไรเนาะ
ค่ะ อ่า อ่าใช่ใช่มันรู้สึกแบบมันไม่ได้ร้อนไม่เย็นมันเป็นอุณหภูมิเหมือนแบบปรับ
อุณหภูมิปกติเนาะอ่าใช่ข้อดีของพื้นลามิเนตของเรานะคะซึ่ง
อ่า ค่ะ
การที่เราปูพื้นลามิเนตเนี่ยคือมันทำให้แบบว่าปรับอุณหภูมิได้ง่ายบางท่านเนี่ยหรือว่าบางหลังเนี่ยปูเป็นพื้นกระเบื้องเนี่ยอันเนี้ยบางทีเรานอนกลางดึกตื่นมาเข้าห้องน้ำเท้าแตะลงจากเตียงแตะลงมาที่พื้นเอาเท้าเย็นอะไรเงี้ยแบบบางทีมีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะคะอันนี้มันก็แบบมีผล่เรื่องของสุขภาพด้วย
อ่า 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 ใช่ใช อ่าเหมือนคุณแม่พี่เนี่ยเหมือนแบบเท้าชอบเป็นเหน็บเนาะตื่นนอนมาคือเขาก็เหมือนแบบเท้าชาๆเหมือนเหน็บเนี้ยซึ่งถ้าเหยียบกระเบื้องเนี่ยคือมันยิ่งแบบเหมือนสะดุ้งอ่ะแบบอุ๊ยตกใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ใช่บางทีแบบคนสูงอายุเนอะคืออย่างเรายังเรายังไม่ทันได้สูงอายุแต่แบบว่าบางทีแบบถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยค่ะเขาจะมีปัญหาเรื่องตรงนี้นะคะตรงนี้เราก็คิด่มาให้แล้วแล้วก็ที่สำคัญค่ะดูแลง่ายนะคะ
อ่า ใช อืม
maintenance ง่ายนะคะ
ใช่ค่ะเดินนุ่มเท้ามากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปเรื่องของทำเลการเดินทางของโครงการหลังนี้กันก่อนค่ะอ่ะโครงการนี้นะคะตั้งอยู่ถนนกาญจนาค่ะ
ค่ะ
จะเข้าออกได้ทางเส้นถนนกาญจนา หรือว่าจะเข้าทางถนนชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์ก็ได้ค่ะพี่ต่าย
อืม
ถือว่าเป็นโครงการที่แบบทำเลดีมากๆเลย เพราะว่าเข้าออกได้หลากหลายเส้นทางเนาะ
ใช่ค่ะซึ่งตรงนี้นะคะ
อ่า
หากใครนะคะที่ทำงานในโซนแถวชัยพฤกษ์แจ้งวัฒนะนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือเดินทางง่ายมากๆเนาะ
ใช่ค่ะ คือเป็นโครงการที่อยู่แทบจะตรงกลางเลยเนอะ ก็คือสามารถทำ เอ่อ คนที่ทำงานในเมืองหรือว่านอกเมืองเนี่ย ก็คือสามารถเลือกโครงการนี้ได้เหมือนกัน
อ่าใช่ค่ะอีกทางนะคะ
อ่า
หากใครนะคะที่ต้องการใช้รถไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ก็ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีม่วงเนาะ
ใช่ค่ะ สถานีคลองบางไผ่ค่ะ
อ่า
ซึ่งจะอยู่ตรงเซ็น เอ่อ ห้างเซ็นทรัลเวสเกต อ่าค่ะ
อ่าโหคือต้องบอกว่าทำเลดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะหรือว่าถ้าหากว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ
อ่า
ทำงานในเมืองตรงเป็น เอ่อ แจ้งวัฒนะนะคะ ก็สามารถใช้เส้นทางถนนชัยพฤกษ์วิ่งตรงเข้าแจ้งวัฒนะได้เลยค่ะ ซึ่งถนนเส้นตรงนี้เนอะไม่มีรถติดแน่นอนพี่ต่ายอ่า
อ่าต้องบอกว่าคือหลังเนี้ยคือเหมาะมากเลยนะน้องเบลหากใครนะคะที่กำลังคิดจะซื้อบ้านนะคะเริ่มต้นในการซื้อบ้านคือทาวน์เฮาส์สมัยนี้ก็สามล้านกว่า
กว่าๆแล้วเนอะอ่า
อ่าแต่ว่าหลังนี้นะคะมาในราคาเพียง สามจุดห้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ
คือกำมาสามล้านกลางๆได้บ้านฟังก์ชันแบบนี้เลยเหรอคะพี่ต่ายอ่า
ใช่ค่ะพื้นที่นะคะก็อยู่ที่ สามสิบหกจุดเจ็ด ตารางวา สามห้องนอน สองห้องน้ำ สองที่จอดรถค่ะ
โอ้โห ซึ่งตัวบ้านเนี่ยไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ เหมาะสำหรับ เอ่อ ลูกค้าที่จะเริ่ม เอ่อ อยากขยับขยายนะคะจากบ้านทาวน์โฮมมาเป็นบ้านแฝดนะคะ
อืม
หรือว่าจะเป็นครอบครัวเริ่มต้น อ่า เริ่มมีครอบครัวมีลูกเล็ก่นะคะ
ใช
ต้องการพื้นที่ที่ใช้สอยที่มากขึ้นนะคะ ซึ่งโครงการนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งตัวบ้านนะคะ กว้างขวางค่ะแล้ว
ใช่มีพื้นที่สีเขียวเนาะ
อ่า มีพื้นที่รอบบ้านนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ
ค่ะ
เอ่อ เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเนอะ เรื่องของสภาพแวดล้อมนะคะ
ใช
เรื่องบรรยากาศภายในโครงการค่ะ
่ คือเข้ามานี่คือร่มรื่นอบอุ่นมากๆเลยค่ะตรงนี้คือพื้นที่สีเขียวเยอะเนาะ
ใช่ค่ะเรื่อง ใช่ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ
อืม
สิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ ก็สะดวกมากๆเช่นกัน ตรงนี้ยังมีรปภที่ดูแลในการตรวจตาเข้าออกค่ะ มีฟิตเนส
อ่า
มีส่วนกลาง มีสวนสาธารณะ มีสวนหย่อมสำหรับเด็กๆนะคะ ซึ่งจริงๆตอบโจทย์กับกลุ่มทุก จริงๆก็แทบจะทุกกลุ่ม ทุกแบบกลุ่มลูกค้าเลยเนาะอ่า
ใช่ ถูกต้องค่ะตรงนี้อ่าสำหรับช่องทางการติดตามนะคะของเรามีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ของเรานะคะมีทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ
อืม
มี เอ่อ YouTube ค่ะมี
ค่ะ
Instagram มี Line นะคะ แล้วก็น้องใหม่ของเรานะคะ ตอนนี้ก็มีช่องทาง TikTok ค่ะ search ได้เลยค่ะใน Google นะคะ search ว่า Bangkok Asset นะคะ จะมีผลงานของเรานะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ใหม่ๆนะคะ ทั้งบ้านรีโนเวท
อืม
บ้านฝากขายนะคะ หรือว่าบริการรับฝากขายของเราค่ะ ตรงนี้เราก็มีด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญต้องการดูผลงานของเรานะคะ บ้านที่เรารีโนเวทแล้วเป็นยังไงนะคะ แล้วก็
อืม
รีวิวค่ะ รีวิวที่ลูกค้าที่ซื้อบ้านกับเราไปแล้วนะคะ
อ่าใช่ก็ช่องทางทาง YouTube เนาะตรงนี้
ใช่ค่ะมีทุกแพลตฟอร์ม search ไปทางไหน
ค่ะ
Bangkok Asset ยังไงก็เจอแน่นอนค่ะ
ค่ะและสัปดาห์หน้านะคะบางกอกรีวิวจะพาพวกท่านไปชมบ้านหลังไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ